เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ทุกคนเห็นผมเข้ามาในโหมดธรรมดาใช่ไหมหรือว่าโหมด rank นั่นเองก็รอหน้าล็อบบี้อย่างนี้ใช่ไหมผมก็มีของมาเล่นอีกแล้วนะครับของมาแนะนำอีกแล้วก็คือมีน้องๆนะครับขอผมมาเยอะเลย แบบว่าพี่ช่วยทำจุดแอบด่านทะเลทรายให้หน่อย ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมได้ทำการไปหาจุดแอบด่านทะเลทรายมาประมาณ5จุดเนาะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู5จุดก่อนนะครับคือเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยทำให้เรื่อยๆเนาะก็วันนี้เอาไป5จุดก่อนละกันโอเคจุดแรกบนจานดาวเทียม สำหรับจุดนี้นะครับผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับที่ว่ามันเข้ามาในโหมดแรงเนาะคือผมมาเล่นกับ ท่านแฟมนี่แหละช่องอีกช่องหนึ่งนี่แหละครับผมก็มาเล่นด้วยกันเขาก็หาจุดแอบให้ผมนี่แหละแล้วก็โดยการใช้ ปืน มันจะเป็นปืนอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมปืนสลิงเหมือนจะเป็นปืนสลิงมากกว่าเนาะหลายๆคนก็อาจจะน่าจะเคยเล่นแล้วล่ะครับมันจะเป็นปืนสลิงให้เรายิงขึ้นไปบนจานดาวเทียมเนาะเดี๋ยวผมจะยิงให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาต วิ่งถอยไปกันโอเคประมาณนี้มันจะอยู่แถวประมาณบริเวณโรงกลั่นนะครับสำหรับคนไหนที่รู้แล้วก็ กดข้ามไปดูจุดที่2ได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้ก็ดูผมก็ได้นะสำหรับจุดจานดาวเทียมก็จะอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าผมเลยให้ทุกคนนะครับเล็งไปตรงประมาณ285นะครับนี่เห็นปะเล็งไปตรงประมาณ285ประมาณนี้แล้วก็กดยิงขึ้นไปปั๊บ มันก็จะสามารถแอบได้นะครับแต่จุดนี้ข้อเสียเลยคือคนจะมาเยอะนิดนึงนะแต่ว่ามันเนียนนะแต่ว่าถ้าเรามาก่อนก็คือได้เปรียบนะครับถ้ามีคนโดดมาตามหลังเราเราก็สามารถยิงเขาได้เลยจังหวะที่เขาโดดมาเขาจะเสียจังหวะนะครับเราก็สามารถโดดยิงเขาได้เลยหลายคนก็จะถามผมนะครับว่าพี่แล้วมันเนียนไหม เดี๋ยวผมจะมาลองเทสให้ดูนะครับว่าเนียนไหมเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมนะครับไป ให้เพื่อนผมนะครับยิงขึ้นไปอยู่บนนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้น้องผมยิงขึ้นไปบนนี้แล้วกัน โอเคนะครับผมตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะให้เขายิงขึ้นไปเนาะ โอเค กดยิงขึ้นไปเลย จังหวะนี้ยังไง เอ้าทำไมเขายิงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวรอน้องผมยิงขึ้นไปก่อนนะครับปุ๊บเอ้าทำไมมันติดอย่างนี้วะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงน่าจะติดน่าจะยืนใกล้เกินนะเดี๋ยวให้น้องผมถอยมาก่อนเหมือนจะยืนใกล้เกินถอยมาประมาณนี้ โอเค ยิงเลยเอ้ายิงไม่ขึ้นเดี๋ยวสงสัยติดผมแน่เลยผมเอาถังมาบังแน่เลยทุกคน โอเคน่ะขึ้นไปได้แล้วทุกคนเห็นปะถ้าเราขึ้นไปแล้วถ้าเราเข้าไปแอบในจานดาวเทียมปะมันจะเนียนมากเลยนะ มันจะมองแบบแทบไม่เห็นเลยทุกคนดูดิเห็นปะโคตรเนียนผมบอกเลยจุดเนี้ยก็สามารถเอามาใช้เก็บแรงได้สำหรับสายแอบจริงๆเนาะเล่นโซโล่นี่แนะนำเลยจุดเนี้ยมีคนโดดตามมาแล้วก็ยิงสวนเลยยังไงเขาก็เสียจังหวะอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยข้างบนได ก็สำหรับจุดนี้ก็มาอยู่กันที่โรงกลั่นอีกเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับคนไหนที่งงด่านก็ดูตรงแผนที่ทางฝั่งซ้ายมือผมได้นะมันจะเขียนว่าโรงกลั่นนะครับเห็นปะนี่ให้เราเข้ามาตรงนี้เลยทุกคนโคตรเนียนผมบอกเลยตรงเนี้ย เนี่ยอย่างเนียนทุกคนวิ่งมาไม่มีใครเห็นแน่นอน เนียนมาก โอเคนะครับก็ถ้าใครจะแอบจริงๆหรือว่าไม่มีปืนไม่มีอะไรนะครับก็เข้ามาแอบตรงนี้ได้เนาะโอเคสำหรับจุดนี้ก็ง่ายๆกันเลยโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยสำหรับจุดต่อไปก็ใช้แท่นโดดเนาะอยู่แถวโรงกลั่นอีกเหมือนเดิมทุกคน บนหอคอยนั่นเอง โอเคก็ใช้แท่นโดดตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ผมได้ทำการทดลองโดดมาประมาณ10กว่ารอบได้ทุกคนกว่าจะกะถูกว่าเราต้องโดดประมาณไหน นี่นะครับผมให้เรากะประมาณนี้เลยทุกคนเห็นปะทุกคนสังเกตตรง ขีดสีแดงผมแล้วก็แท่งกลมๆนี้นะครับเห็นปะให้เรากะตรงนี้พอดีเลยปุ๊บมันก็จะโดดลงมาเรียบร้อยสามารถเป็นจุดยิงได้ด้วยแล้วก็จุดแอบได้ด้วยแต่ถ้าเราไม่อยากยิงใครเราก็แอบเอานะครับ ถ้าบางทีเรายิงเราอาจจะลงไม่ได้เนาะก็แนะนำว่าถ้าเราขึ้นมาแอบก็คือแอบนะครับอย่าไปยิงแล้วกันถ้ายิงอย่างเงี้ยมันดักเราแล้วเราโดดลงไม่ได้เราอาจจะเกมเองได้นะโอเคนะครับสำหรับวิธีการลงก็ง่ายๆนะครับผมโดดลงไปเลยโดดลงไปยังไงเราก็ไม่ตายนะครับเลือดเราจะเหลือแค่10หน่วยเห็นปะ เลือดเราจะเหลือสูงสุดเลยมันจะลดแค่190ต่อให้เราโดดสูงมาแค่ไหนก็ช่างนะครับโอเคสำหรับจุดนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับง่ายๆนะทุกคนก็ให้เล็งแล้วก็โดดขึ้นมาถ้าเราไม่มีปืนเราก็สามารถโดดมาแอบได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลย จุดต่อไปท่อไฟนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าท่อไฟทุกคนก็มาอยู่กันแถวบริเวณโรงกลั่นอีกเหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ โอเคประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนนะครับเล็งดีๆเห็นปะเล็งตามผมเลยนี่ประมาณนี้เลยทุกคนวงสีแดงๆนะครับเส้นสีแดงตรงสุดขอบให้ทุกคนเล็งตรงไอ้ที่มันเป็นที่คาดอ่ะทุกคนเนี่ยดู เป๊ะๆเลยนะครับประมาณนี้ปุ๊บ มันก็จะโดดขึ้นมาพอดีเลยสำหรับจุดแอบพวกนี้นะครับมีน้องFC ในช่องผมนี่แหละเขาส่งมาให้เขาบอกว่าพี่ผมมีจุดแอบด่านทะเลทรายเขาก็เลยส่งในไลน์มาให้ผมนะครับก็ชื่อว่า EZ อีกาดำมังกรดำอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนชื่อเขาส่งมาให้ผมแล้วก็ถ้าใครมีจุดแอบหรือว่ามีที่ที่มันดีกว่านี้นะครับก็ส่งมาให้ผมที่ในแฟนเพจนะแฟนเพจผมอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ส่งเป็นวิดีโอมานะครับถ้าส่งเป็นรูปมาผมอาจจะทำไม่ได้นะถ้าใครมีจุดแอบที่มันดีกว่านี้นะครับโอเคผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆในช่องเราดูนั่นเองโอเคนะครับผมก็สำหรับจุดนี้ก็ประมาณนี้กันเลยทุกคนไม่ยากง่ายๆก็ มาแบบว่ามาทำแบบเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนก็เริ่มชินเองว่าต้องโดดประมาณบริเวณไหนอะไรไหนแรกๆก็อาจจะโดดยากนิดนึงนะโอเคนะครับผมสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แอบได้เนียนมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยจุดต่อไปนะครับผมบนต้นกระบองเพชร สำหรับจุดนี้หลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วใช่ไหมบนต้นกระบองเพชรเนี่ยคือจุดนี้คือมีคนทำเยอะมาก คือผมก็รู้ได้นั่นแหละตั้งแต่ 2-3 วันนั่นแหละทุกคนตั้งแต่รีแรงมาเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้มีเวลามาทำนะครับผมก็เลยผมตัดคลิปอื่นลงอยู่นะผมก็เลยไม่ได้แบบมาทำเท่าไหร่นะครับก็คืออยู่บริเวณหาดกึ่งๆลงกันอีกเหมือนเดิมเลยทุกคนแต่ว่าจุดนี้ต้องให้เราใช้ปืนที่มีสลิงด้วยนะครับให้เราเล็งตรงกลางต้นนี่เล็งตรงนี้เลยทุกคนแล้วก็โดดมาปุ๊บเอ้าโดดตก <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ทุกคนให้เราเล็งดีๆนะ ถ้าเราเล็งไม่ดีมันจะโดดตกนะทุกคนนี่ตรงกลางต้นเลย ประมาณ เนี่ยลงมาข้างล่างอีกอะทุกคน เดี๋ยวผมจะเล็งให้ดูนะ โอเค ประมาณนี้ทุกคนนี่ประมาณนี้เลยปุ๊บมันก็จะโดดมาพอดีเลย นี่ไงครับ ทุกคนแล้วก็ให้เราเข้ามาตรงนี้ มันจะแล้วก็ให้เรายืนนะครับ ยืนแล้วก็ค่อยๆขยับ มันจะปืนโผล่ตีนโผล่นิดนึงเดี๋ยวมันยังไม่เนียนเท่าไหร่วะทุกคนปืนมันโผล่ว่ะ ผมว่ามันต้องถอดปืนออกวะ มันไม่ค่อยเนียนเพราะปืนนี่แหละผมว่าเดี๋ยวยืนกัน ปืนมันโผล่อะทุกคน เดี๋ยวต้องถอดปืนแน่เลยทุกคนถ้าไม่ถอดปืนผมว่ามันไม่เนียนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะถอดปืนทิ้งแล้วกันทุกคน ไม่ได้ว่ะผมว่าต้องเอาปืนไปถอดข้างล่างถ้าถอดข้างบนเดี๋ยวมันก็งงอีกปืนอะไรมาวางอยู่ข้างบนวะ <laughs> มันก็จะงงอีกโอเคเดี๋ยวผมจะถอดปืนข้างล่างแล้วกันทุกคนปึ๊บแล้วก็โดดใหม่แล้วกัน โอเคสำหรับคนไหนที่จะแอบนะครับผมแนะนำว่าให้เอาปืนไปซ่อนไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็มาแอบ โอเคปุ๊บโดดมา ฟึบ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้เข้าไปแอบเลย ปึ๊บ ขยับดีๆขยับแบบช้าๆนะครับผมจะขยับเร็วถ้าขยับเร็วมันจะตกนะให้ค่อยๆขยับ โอเคค่อยๆขยับมันสามารถทำได้เนียนได้อยู่นะครับผมทำเอ้ยมีคนยิงมีคนยิงเดี๋ยวยืนนิ่งไว้นิ่งไว้มันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นแล้ว <laughs> ยังเนียน มันไม่เห็นแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้หน้าผมโผล่มามันเห็นเนี่ยมันเป้ามันล็อกมันไม่เห็นแล้วทุกคน <laughs> โอเคโคตร work จุดเนี้ยเดี๋ยวผมจะขยับดีๆนะทุกคนแล้วก็ยืน เดี๋ยวมันขยับได้อยู่นี่ทุกคนเอ้ยตีนโผล่นิดนึงเดี๋ยว มันขยับได้อยู่นะผมว่าผมเคยขยับให้มันเนียนกว่านี้อยู่นะเดี๋ยวผมขอขยับดีๆกันนะครับมันต้องได้แหละผมเคยทำอยู่ทุกคนมันได้จริงเดี๋ยวนี่เอ้ยเดี๋ยว โผล่มานิดนึงประมาณนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันได้อยู่ทุกคนมันได้อยู่ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับแป๊บนึง เดี๋ยว ต้องใจนิ่งๆนะครับถ้าจะแอบตรงต้นกระบองเพชรประมาณนี้นี่เรียบร้อยโคตรเนียนเป็นไงทุกคน เดี๋ยวผมจะให้น้องผมแบบว่าไม่ต้องยิงมันนะครับให้วิ่งไปเลยนะเดี๋ยวผมจะให้มันวิ่งขึ้นมาดูแล้วก็ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเห็นเราหรือเปล่าจุดเนี้ย คือเนียนมากจุดเนี้ยดูดิ ปลอมเป็นต้นกระบองเพชรโคตรเท่ เปเล่นี่กดไลค์กันเลยทีเดียวเชียวโอ้อย่างเท่ทุกคน ปลอมเป็นต้นกระบองเพชรอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเห็นเราหรือเปล่ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วทุกคน มันไม่เห็นทุกคนดูดิ <laughs> มันไม่เห็นมันไม่เห็นทุกคน ดูไม่เห็นผม <laughs> อยู่นี่เพื่อนเราอยู่นี่ <laughs> มันไม่เห็นเราทุกคนโคตรเนียนจุดเนี้ยผมอย่างชอบผมนี่อย่างชอบเลยครับจุดเนี้ย <laughs> มันวิ่งขึ้นไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งตามขึ้นไปยิงมันนะครับโอเคเราต้องฆ่ามันทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเอาเก็บปืนก่อนเจอกันเจอกันเมื่อกี้ยิงใครต้องเจอเราแล้วแหละทุกคนจังหวะนี้ต้องมาแล้ว เหมือนจะอยู่ไหนเหมือนจะอยู่บนบ้านนะครับ เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เหมือนเขาวิ่งไปทางไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อนน่าจะอยู่บนบ้านนะครับผมโอเคไอ้บนบ้าน ปั๊บ กระโดดงั้นหัวปั๊บ <laughs> ไม่ติด <laughs> โอเคนะครับสำหรับจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่โคตรเนียนอ่ะทุกคนผมอย่างชอบเลยจุดเนี้ยสามารถแอบได้จริงใช้ได้จริงเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ช่วงท้ายคลิปช่วงสาระไม่มีหน้าตาดีเป็นวันนะครับทุกคนดูเลือดสีแดงแต่ว่าไม่ล้มนะครับผมเป็นไงยังกับโป้ น้องอะไรเนี่ย085 547 4544ดูดิยังกับโปเลือดสีแดงไม่ลดโอ้โหยังเอาจังหวะนี้ยังไงพันยาไปหนึ่งทีโดนลุมโดนโถมมากับเลือดสีแดงเขาแล้วมันไม่ขึ้น HP นะทุกคนขึ้นเป็นเลือดสีแดงโคตรโก้ ผมนี่ยังชอบเลยนะครับ ก็เปิดเทอมแล้วนะครับถ้าใครไม่มีอะไรทำหรือว่าไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับว่างๆเหงาๆก็เปิดดูช่องอดข้าวเพื่อเกมได้นะครับโปรโมทอีก <laughs> โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเลือดสีแดงเขาจะตายแค่ไหนแต่อันนี้ไม่ได้เล่นโปรนะครับเหมือนจะเป็นบั๊กมากกว่านะ <laughs> เหมือนจะล้มแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เหมือนเป็นติดเป็นเลือดสีแดงนะครับโคตรเท่ก็อย่าโทรไปเบอร์เขาแล้วกันนะครับผมไม่รู้นะครับว่าใครเนี่ยทุกคนอย่าโทรไปนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนช่วงสาระไม่มีหน้าตาดีเป็นวันเกมผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับผมก็จะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับจุดแอบแล้วก็มีคนขอมาว่าพี่ เล่นนอกวงด่านทะเลทรายดูหน่อยโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาเล่นนอกวงด่านทะเลทรายดูเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะจ๊ะ